สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอเฉลยข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ของปี ห้าสิบ นะครับก็เหมือนเดิมเลยก็คือใครที่จะดูชุดนี้อ่าวิดีโอชุดนี้ได้เนี่ยน้องควรจะต้องผ่านการเรียนเนื้อหามาก่อนนะครับแล้วก็อ่าก่อนที่จะฟังเฉลยแต่ละข้อควรจะได้ลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อนนะครับแล้วก็พี่ก็ต้องย้ำว่า วิดีโอชุดนี้เป็นการตะลุยโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ได้อธิบาย ละเอียดยิบนะครับแต่พี่ก็จะเน้นไปที่วิธีการแก้โจทย์ข้อนั้นๆมากกว่าโดยอาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาอย่างคร่าวๆนะครับเพื่อเป็นการทบทวนให้ในบางกรณีนะครับอ่ะลองดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนจริงเนาะเพราะว่าเป็นการแก้ค่า แอป absolute ค่าสมบูรณ์นั่นเองอ่ะ ดูข้อแรกเลยนะครับเขาถามว่าไอเนี้ยมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้โอเค อย่างแรกเลยนะครับน้องต้องมีความรู้ว่า อย่างนี้ดูในแอปตัวแรกก่อนมันคือหนึ่งส่วนสองลบกับหนึ่งส่วนรูทสองใช่ไหมครับ น้องต้องรู้ก่อนว่าไอ้หนึ่งส่วนสองเนี้ย มันมีค่า น้อยกว่าหนึ่งส่วนรูทสอง นะครับรู้ได้ยังไงก็ไอ้ตัวนี้มันส่วนสองใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันส่วนรูทสองใช่ไหมครับส่วนสองเนี่ยสองมากกว่ารูทสองนะเพราะว่ารูทสองมันประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เนาะ ยิ่งส่วนมีค่ามากค่าของมันเนี่ยจะยิ่งน้อย งั้นหนึ่งส่วนสองต้องน้อยกว่าหนึ่งส่วนรูทสอง นะครับแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยในแอปเนี้ยมันเอาค่าน้อยลบกับค่ามาก ซึ่งเราก็จะรู้ว่าในแอปติดลบแน่ๆ ถ้าน้องสามารถบอกได้ว่าในแอปติดลบแน่นอนน้องสามารถปลดแอปได้เลยแต่กลับเครื่องหมายมันด้วย นะครับงั้นน้องปลดแอปได้เลยแต่กลับเครื่องหมายด้วยการกลับเครื่องหมายก็คือการเติมลบไปข้างหน้านั่นเองถ้าพูดไปอีกอย่างนึงนะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้โอเค ส่วนในแอปตัวหลังเนี่ยในแอปตัวนี้เป็นบวกแน่นอนถูกไหมครับสองลบรูทสองเป็นบวกแน่ๆถ้าเป็นบวกแน่ๆน้องก็ปลดแอปได้เลยเหมือนกันแต่ไม่ต้องไปกลับเครื่องหมายมันก็ใส่เครื่องหมายมันเหมือนเดิมไป แบบนี้โอเคนะไอ้ลบตรงกลางนี้พี่เอามาจากโจทย์ตรงนี้นะครับมันต้องมีอยู่เหมือนเดิมเลยยังไม่ได้ทำอะไรมันนะ โอเค จากนั้นน้องกระจายลบเข้ามาก่อนกระจายลบเข้ามาเลย ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง บวกกับหนึ่งส่วนรูทสอง ลบสอง บวกรูทสองโอเคทีนี้มันเป็นการบวกลบเศษส่วนนะครับน้องจัดการทำส่วนให้เท่ากัน โดยพี่จะจัดการให้มันกลายเป็นส่วนสอง ซึ่งไอ้ตัวนี้มันส่วนสองอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับลบหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิม แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นส่วนรูทสองอยู่ทำไงให้มันเป็นส่วนสองครับคำตอบก็คือน้องคูณรูทสองเข้าไป ทั้งข้างบนข้างล่าง มันก็จะกลายเป็นบวกรูทสองส่วนสองถูกไหมครับ แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คูณสองเข้าไปทั้งบนข้างล่างไม่เหมือนสิถ้าเหมือนต้องคูณรูทสอง น้องคูณสองเข้าไปทั้งข้างบนข้างล่างนะครับมันก็จะกลายเป็นสี่ส่วนสอง บวกกับตัวนี้เหมือนกันคูณสองเข้าไปทั้งข้างบนข้างล่างเป็นสองรูทสองส่วนสอง ทุกตัวส่วนเท่ากันหมดแล้วจับบวกลบได้เลยนะครับ อย่างอันนี้ รูทสอง ไปบวกกับสองรูทสองมันก็จะได้สามรูทสองแต่ติดส่วนสองไว้ด้วย อันนี้ลบหนึ่งไปลบกับสี่ก็เป็นลบห้าแต่อย่าลืมส่วนสองด้วยนะครับ มันก็จะตรงกับช้อยที่สี่พอดีเลยตอบได้เลยนะครับ